สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับของมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนที่น่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามือถือรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นเก่านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารุ่นล่าสุดก็จะเป็น A ห้าสี่ ห้า จี แต่ความน่าสนใจของ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นั้นก็คือจะเป็นในเรื่องของสเปคนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้ว แต่ก็ยังมีสเปคที่น่าใช้รวมถึงในเรื่องของราคาด้วยนะครับ ที่สามารถซื้อได้ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ส่วนราคาแบบไม่ติดโปรก็ลดราคาให้เยอะเช่นเดียวกัน เดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ผมขอบอกสเปคนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่าคนที่ลืมหรือว่าไม่ทราบนะครับว่าสเปคของมือถือรุ่นนี้เป็นอย่างไรสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวเลยนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Macro แล้วก็เลนส์ Depth นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ หน่วยความจำให้แรมมา แปด กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ให้ความอึดมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าราคาปัจจุบันนั้นลดลงมาซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับสีมีให้เลือก สาม สีนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่น่าสนใจที่นำมาให้ดูกัน ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Lazada Super iPhone สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ กล้องกันสั่น ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างดี ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกสองสีนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับ เลือกของแถมได้ฟรี สี่ ชิ้น ของแถมก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังนะครับ กระเป๋า power bank นะครับ ลำโพงบลูทูธ หูฟังไร้สายมีเยอะเลยนะครับ ยังไงแล้ว ถ้าเราสั่งซื้อก็อย่าลืมเข้าไปเลือกของแถมด้วยนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยเคลียร์สต็อกนะครับ ประกันก็เลยจะเป็นประกันล้าน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ใช้โค้ดลดได้อีกนะครับ อาจจะเหลือประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเท่านั้น มีให้เลือกสองสีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ล่าสุดในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อหรือว่าจะกดที่ลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรีวิวเพิ่มเติมก่อนซื้อได้นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ขายโดยทาง Shopee Super T Store นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยเป็นเครื่องล็อตเคลียร์สต็อกนะครับ ประกันเป็นประกันล้าน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาเหลือเพียง เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เครื่องศูนย์ไทย ราคาต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี เป็นสีดำ สีส้ม แล้วก็สีฟ้า สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ลิงก์ของ Shopee แล้วก็ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มาดูกันนะครับว่าโปรจากค่ายไหนที่น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี โปรล่าสุดเลยนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่ม ให้เราไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับแพ็กเกจรายเดือนก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันห้าร้อย บาท สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ต สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ให้มาใช้รวมกันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้เรามาโทรทั้งหมด สองร้อย นาที แล้วก็ยังโทรไม่อั้นในเครือข่าย True Move H ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูต่อกันที่โปรรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ต สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้รวมกันที่ แปดสิบ กิก ส่วนค่าโทร หนึ่งร้อย นาที โทรไม่อั้นในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่โปรรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ เป็นแพ็กเกจ ห้าจี Super Max Speed ซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อย สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ต สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้รวมกันที่ ห้าสิบ กิกนะครับ ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด เจ็ดสิบ นาที โทรไม่อั้นในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นะครับ นี่นะครับ อยู่ในตารางลำดับที่สามนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ หนึ่ หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ เริ่มกันที่แพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับก็ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อได้ที่ราคา หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถ้าย้ายค่ายนะครับลดให้อีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี จากทางด้านค่าย ais นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา หรือจะไปสั่งซื้อผ่านไลน์ของ ais Shop ก็ได้นะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย dtac ตอนนี้ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ไม่มีขายแล้วนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เหมือนกันนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นะครับ เป็นโปรใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นนี้ยังมีขาย เพราะฉะนั้นใครที่มีงบ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ สามารถซื้อพร้อมโปรได้ หรือว่าถ้ามีงบ แปดถึงเก้าพัน ก็เลือกเป็นเครื่องเปล่าได้เช่นเดียวกัน ชอบแบบไหนเลือกซื้อได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee ท่านก็สั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ